สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะสำหรับในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ก็เข้าไปนะครับสำหรับในที่ในนี้เลยนะฮะสรุปเน้นๆนี่ สามคู่เน้นๆเจ็ดสี่นะครับเนาะตัวรูดตัววิ่งฟันหลุดอีกแล้วนะยังดีที่ตัวเจาะมานะครับเนาะตัวรูดไม่มานะครับวิ่งตัวเดียวไม่มาตัวเจาะเข้าอีกแล้วนะเข้าหลายงวดแล้วนะใครอยากได้ชุดแบบนี้ก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยแล้วก็หวยรัฐบาลเนาะอ่ารัฐบาลงวดที่แล้วเข้าห้า ห้าแปดล่างนี่ในชุดแบบนี้นี่ นี่ใครอยากได้รัฐบาลอันนี้งวดที่แล้วนะห้าแปดในล่าง ข้อความสีฟ้าข้างล่างเข้าไปรับกันได้นะครับมาดูคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรสามตัวนะก็เข้ามีสูตรนี้นะที่ตัดเข้านะครับสูตรสี่เจ็ดสามนะก็มาดูทั้งสามสูตรเลยสูตรสองห้าสองเนาะอ่าถ้างวดนี้ไม่เข้าสูตรนี้ก็ไม่ใช้แล้วเนาะเออนะแล้วก็สูตรหนึ่งเก้าสองนะครับสูตรนี้ก็ยัง ได้เลขเด่นอยู่นะครับอ่ะมาตามกันทั้งสามสูตรแล้วแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยย้ำในทุกๆคลิปว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะใครชอบซื้อไว้ติดไว้เด้อนะฮะถ้าไหนไม่ชอบก็ผ่านได้ส่วนในงวดที่แล้วออกไปในที่ในสอง เจ็ดเจ็ดสี่นะครับก็ตัดเข้าในที่ในสองเจ็ดนะ ตัดเข้าล่างแล้วเนาะ งวดก่อนก็ตัดเข้าล่างเหมือนกันในที่ในหกเก้านะครับ ก่อนหน้านี้ก็เข้าล่างเหมือนกันสี่สี่ แล้วก็มาสองเจ็ดนะก็ถือว่าตัดเข้ามาสามงวดติดๆแล้วนะครับในสูตรนี้ อ่ะไม่แน่นะครับอาจจะเข้าอีกก็ได้ในงวดล่าสุดนะครับเนาะ สถิติในตรงนี้ สองเจ็ด เจ็ดสี่อืมก็ตัดเข้าล่างอีกแล้วเนาะ เก้าหก สองเจ็ด สำหรับในล่าสุดสูตรสี่เจ็ดสามนะครับในหลักร้อยนี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์กับหนึ่ง หลักสิบนี่ก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์ หลักหน่วยก็จะได้ในที่ในเก้ากับศูนย์เหมือนกันอืมนะ ก็ทั้งสามสูตรเลยเนาะมี ในที่ในศูนย์นะร้อยสิบหน่วย ถ้าย้อนไปในก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนไปในก่อนหน้านี้ถ้ามันเหมือนกันสามสูตร ร้อยสิบหน่วย มันพอจะมีโอกาสที่จะมาเลขเด่นได้ไหมเนาะ แต่นี้มันชนสามตัวเลยเนาะแปดกับเก้าก็ไม่มาสักตัว เก้า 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 อืม เนาะ หรือว่างวดนี้จะดับศูนย์นะครับเนาะ น่าจะดับแหละนะ เพราะผมให้มาสองงวดแล้วยังไม่ออกเลยนะครับศูนย์ จับสามตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็หวังว่าจะเป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วกันนะครับ ก็จะได้ที่ในศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ สูตรนี้นะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกัน สูตรสี่ เจ็ด สามนะครับเนาะนำไปตัด นะจะเข้าอีกไหมผมว่างวดนี้ไม่น่าจะเข้าแล้วเนาะเออนะมันมาสามงวดแล้วปกติมันจะเข้าสามงวดมันจะหลุดอีกนะครับแต่ก็ไม่แน่หรอกอ่ะถ้าท่านไหนชอบก็นำไปจับแล้วกันนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ในสูตร หนึ่งเก้าสองนะอ่าสูตรนี้มันก็ยังพอที่จะเข้าเลขเด่นได้อยู่นะครับ ในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปในที่ในสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสี่นะฮะ ก็สูตรนี้หลักหน่วยนะก็ยังเข้าอยู่เนาะสองก็ยังมีเลขเด่นอยู่นะครับในหลักร้อยหลักสิบ ส่วนในสถิติในสูตรนี้หนึ่งเก้าสอง ก็สูตรหวยเนาะมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะฮะสลับปะปนกันไปแล้วกันสองเจ็ด เจ็ดสี่ มาสอง มาสี่อืมก็หลักหน่วยก็เข้าดีอยู่นะหลังๆนี้นะครับ ส่วนในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ในหลักร้อยเนาะก็จะเป็นนะครับในที่ สี่กับห้า เจ็ดกับแปด หลักหน่วยก็จะเป็นในที่ได้แปดกับเก้า เนาะ ร้อยสิบหน่วยนะฮะ ก็จับสามตัวนะครับในสูตรนี้ก็จะได้นะฮะในที่ สี่ เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่ แปดแปดแล้วก็สี่แปดเก้า แล้วก็หลักร้อยเป็นห้านะครับห้าเจ็ดแปดห้า เจ็ดเก้าห้าแปดแปดแล้วก็ห้า แปดเก้านะครับ ก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีถูกในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับในสูตรนี้สูตรหนึ่งเก้าสองนะฮะเผลอไม่ได้ถ้าเผลอนี่เข้ามาต่อเนื่องนะครับเนาะช่วงที่เข้าก็ มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะแต่เนี่ยหลุดมาสี่งวดแล้วนะ หวังว่างวดนี้จะเข้าแล้วกันนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นในสูตรสุดท้ายแล้วนะครับ สูตรไหนไม่เข้าก็ตัดออกนะฮะ สูตรสุดท้ายท้ายสุดสูตรนี้นะครับเนาะออกไปก็จะเป็นในที่ สองเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับก็สูตรนี้ หลักร้อยไม่มาหน่วยไม่มามาในหลักสิบนะ ลงงวดแรกเข้านะ ลงงวดแรกเข้านะครับในสูตรนี้สองห้าสองนะพอลงงวดที่สอง สามไม่เข้าลองดูอีกสักงวดแล้วกันเนี่ย ว่าจะเข้าไหมนะครับเนาะถ้าไม่เข้าก็อาจจะไม่ใช้แล้วก็ได้นะครับเนาะ ในหลักร้อยนะครับในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์ หลักสิบนี่ก็จะเป็นในที่ในเก้ากับศูนย์ หลักหน่วยก็จะได้นะครับในที่ในห้ากับหก ห้ากับหกอีกแล้วเนาะ จับสามตัวนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ ในเก้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หกนะฮะ ในล่าสุดเนาะสำหรับในสูตรนี้ อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับอืมก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ งวดแรกงวดแรกเนาะของเดือนตุลานะครับ อ่ะเฮงเฮงปังปังมันหมาเด้อนะครับก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนะครับก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าบ้านเขียวนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ตัวยงเท่านั้นนะครับเน้นเน้นน้อยชุดนะครับงวดที่แล้วก็เข้าอีกแล้วนะฮะอ่ะนี่หวยไทยก็เข้างวดก่อนเน้นห้าแปดล่างตรงๆนะครับแล้วก็หวยลาวนี่ก็เข้าต่อเนื่องนะสามคู่เน้นๆเจ็ดสี่ตรงๆนะแล้วก็ก่อนหน้านี้นี่ก็เข้าเหมือนกันก็เข้าไปที่ในแปดห้า นี่นะเข้าแปดห้าก่อนหน้านี้ก็เข้าอีกนะหนึ่งห้านี่ช่องหลังๆนี่มาสามงวดติดๆแล้วนะครับเนาะอืมก็นี่แหละนะครับสำหรับในสูตรหวยแนวทางก็เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปรุงกันไปแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ